โปรดติดตามและกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สนใจสินค้าคุเอโทร 0956692971 และก็สามารถแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ และนี่เป็น Facebook ของผมนะครับ สามารถติดต่อซื้อขายอุปกรณ์ตกกุ้งได้ทาง Facebook นี้เลยครับ เขมชาติ ดวงมณี นี่เป็นช่อง YouTube นะครับ ที่ผมลงคลิปมาให้กับสมาชิกได้ดูครับ กด Subscribe กดถูกใจกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเทคนิคการตกที่บริเวณขอบบ่อครับ วันนี้บ่อนินจาครับ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นครับ เต็มทุกบาร์ครับ เต็มทุกบาร์ครับ มาไม่ทันครับ ได้นั่งที่ขอบบ่อครับ เรามาดูกันครับว่าวันนี้จะใช้เทคนิคไหนในการตกที่บริเวณขอบบ่อ วันนี้ได้ที่หัวมุมเลยนะครับ บ่อนินจานะครับ เป็นบ่อที่ปล่อยกุ้งเยอะมากๆ แล้วก็มีรางวัลเยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นสมาชิกที่ชอบตกกุ้งครับ พอมีเวลาว่างก็จะนัดกันไปเจอกันที่บ่อนินจาครับสำหรับจังหวัดขอนแก่น แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ได้ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สังเกตดูครับ เต็มทุกบาร์ครับ เต็มทุกที่ครับ วันนี้มาช้าครับ แต่ว่าตอนแรกแบตหมดนะครับ เอาแบตไปชาร์จไว้ เอาโทรศัพท์ไปชาร์จไว้ ยังไม่ได้ถ่ายนะครับ พอผ่านไปสักพักหนึ่งค่อยได้ถ่ายนะครับ นี่คือตัวกุ้งที่ได้มาแล้วนะครับ ได้เยอะพอสมควร เพราะว่าบ่อนี้ปล่อยเยอะครับ บ่อนี้ปล่อยเยอะ สังเกตดูจากสมาชิกที่มาตกครับ จำนวนคนเยอะ จำนวนกุ้งก็เยอะครับ บ่อนี้ของรางวัลก็เยอะครับ สังเกตดูครับ บริเวณหน้าบ่อครับ ของรางวัลเพียบครับ นี่คือกุ้งที่ตกได้ก่อนหน้านี้ แล้วไซส์กุ้งวันนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ ขาดไม่ได้ครับ หัวเชื้อคุเอครับ ชุดละ 80 บาท แต่เสียดายนะครับ บ่อนี้ปิดทำการไปเรียบร้อยแล้ว เป็นบ่อในตำนานของจังหวัดขอนแก่นครับ การแข่งขันไฟต์แรกครับ ไฟต์ 100,000 บาท ผมไปได้แชมป์มาครับ แล้วรูปผมก็ติดอยู่ที่ร้านครับ เป็นรูปแรกครับ เขาจะเอาแชมป์ทุกครั้งนะครับ ติดเป็น ที่ระลึกครับ แล้วน่าเสียดายบ่อนี้ก็ได้ทำการปิดตัวลงไป เรามาดูกันครับ บ่อนี้นะครับมีออก2เส้นนะครับ มีออก2เส้น ผมก็จะเล่นบริเวณออกหน้าบ้านตัวเองครับ เล่นหย่อนไปด้านบนครับ แล้วก็ลังไว้ครับนี่ครับ ทิ้งลงไปกินคามือเลยครับ ปล่อยเยอะไม่เยอะ <laughs> ดูเอาเองครับ จมลงไปคามือเลยครับ เรามาดูอีกรอบครับ ทิ้งลงไปมีอาการเราก็ ยกคันขึ้นครับ จมค้างอย่างนี้เราก็ทำให้สายตึงนับ1 2 3แล้วเราก็สับเลยครับ ซัดขึ้นมาอีก1ตัวครับ โอ้โหตัวนี้ติดกล้ามขึ้นมาครับ คิดดูเอาครับตัวใหญ่ไม่ใหญ่ ติดกล้ามขึ้นมาครับเนี่ยครับผมจึงต้องเทสเบ็ดทุกครั้งครับก่อนที่จะตก เราลากมาเกาะนิ้วดูครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้ากุ้งใหญ่ๆนะครับมันไม่กินมันเดินผ่าน เราก็ล้างให้มันตึงแล้วเราก็สับเลยครับนี่ครับ มีรางวัลครับ สิ้นเดือนมีจับรางวัลทองคำครับ แล้วก็มีรางวัลประจำชั่วโมงครับตอนนี้นี่ครับน้องบอสขอนแก่น ตอนนี้น้องบอสขึ้นที่1อยู่ครับ ดูสเต็ปครับนี่ครับเซียนขอนแก่นทั้งนั้นครับ แต่ละคนนี้คือผมศึกษาจากทุกคนเลยครับ ผมสังเกตดูใคร วัดดีๆวัดติดดีๆผมชอบนั่งดูเขาครับ นั่งดูอาการนั่งดูว่าทุ่นจมยังไงถึงจะวัด เราจะชั่งยังไงเขาใช้เบ็ดอะไรเขาใช้คันอะไรครับ จนมาเป็นสเต็ปของตัวเองครับจนมาเป็นความชินของตัวเองครับ หาท่าทีของตัวเองให้ได้ครับ นี่ครับค่อยๆหย่อนลงไปที่เดิมบริเวณขอบออกด้านบนครับก็ค่อยๆหย่อนลงไปครับ บริเวณนี้กุ้งเยอะครับบริเวณออกกุ้งมันเยอะครับกุ้งเป็นสัตว์ที่ต้องการออกซิเจนสูงครับ เพราะฉะนั้นพอปล่อยกุ้งลงไปครับมันก็มาอยู่บริเวณออกซิเจน ค่อนข้างที่จะย้อนแสงนะครับบ่อนี้ แสงเข้าทั้งสองฝั่งเลยแล้วมันไปสะท้อนตรงกลางพอดีครับ แต่ไม่มีปัญหาครับ ทุ่นตัวนี้มันชัดเจนครับ มันเห็นชัดเจนครับ เราถ่ายอาจจะมองไม่ชัดนะครับแต่ว่าตอนเราตกเรายืนขึ้นเราเห็นชัดเจนครับ นี่ครับชั่งดูมีน้ำหนักก็สับสวนเลยครับเบาๆครับ สับเบาๆมันคมครับผมเปลี่ยนเบ็ดทุกรอบครับในการตก ผมเปลี่ยนเบ็ดทุกครั้งครับ ในการตกกุ้ง เรียบร้อยติดปลีหน้ามาครับ ส่วนนี้เป็นส่วนที่แข็งมากนะครับ ถ้าเบ็ดไม่คมเอาไม่อยู่นะครับ นี่ครับหย่อนลงไปมีอาการเลยครับ ค่อยๆไปครับค่อยๆไปเราก็ลังไว้ครับยกสายสังเกตดูผมไม่ได้วางคันเลยนะครับ โอ้อะไรเยอะๆขนาดนี้กุ้งบ่อนี้ปล่อยสะใจจริงๆครับ ครึ่งชั่วโมงปล่อยทีครึ่งชั่วโมงปล่อยทีครับ ยิ่งคนยุยิ่งปล่อยเยอะครับ นี่ครับมีอาการขึ้นขึ้นลงลงผมก็ยังไม่วัดครับ ขึ้นขึ้นลงลงก็รอครับรอให้มันจมค้าง ใช้นิ้วชี้กดที่โคนคันครับเราจะรู้ว่าน้ำหนักมันพอที่จะวัดหรือเปล่า ถ้ามันน้ำหนักเยอะตามที่เรา ชินครับตามที่เราคุ้นชินเราก็สับเลยครับกระดกข้อมือนิดเดียวครับ เรียบร้อยมาอีกหนึ่งตัวครับ สังเกตดูครับไม่มีคนนั่งเลยครับกุ้งกินดีจัดวันนี้ไม่ได้แข่งนะครับ เป็นการตกธรรมดาแต่เต็มทุกบาร์ครับ เรียบร้อยมาอีกหนึ่งตัวครับ สังเกตดูครับ มันดึงเข้าหาตัวครับ มันดึงเข้าหาตัวเรายกคันออกไปข้างหน้าครับ ยกคันยื่นไปข้างหน้าครับ พอกุ้งลากมา ปลายคันงอครับ เราก็สะบัดสวนทางเลยครับ สับเบาๆก็ติดครับ เรียบร้อยอีกหนึ่งตัวครับนี่คือสูตรการเล่นกุ้งที่มันเดินเข้าหาตัวเราครับ เราไม่ต้องถอยออกไปครับ ยื่นคันออกไปข้างหน้าครับ เสร็จติดก้ามมาอีกหนึ่งตัวครับโอ้โหวันนี้นี่โชคดีจริงๆครับนี่ครับข้อดีของการเทสเบ็ดก่อนที่เราจะลงบ่อครับ เบ็ดมันจะพลิกครับเบ็ดคุเอพลิกทุกตัวครับไม่ต้องห่วงครับ ถ้ามันไม่พลิกเราก็ดึงสาย PE ให้มาอยู่ด้านหน้า มันก็จะพลิกครับเรียบร้อยมาอีกหนึ่งตัวครับ โอ้มองทุ่น ไม่เห็นครับมันย้อนแสงบริเวณที่กลางบ่อพอดีครับ เรียบร้อยมาอีกหนึ่งตัวครับเราถ่ายไม่เห็นนะครับแต่ว่า เรามองเห็นนะครับมันยืนแล้วมองเห็นชัดเจนเลยครับ ติดที่กระจังหน้าหรือปลีหน้ามาอีกหนึ่งตัวครับ ไปอีกแล้วครับไปอีกแล้ว พอไปอีกผมก็ยกคันขึ้นครับ เรามาดูครับขอบบ่อครับขอบบ่อ คิดอะไรไม่ออกมาหย่อนที่ขอบบ่อครับ กุ้งเดินเข้าหาตัวก็ใช้สูตรเดิมครับ ใช้คันยื่นไปด้านหน้าครับ พอสายตึงสะบัดสวนเลยครับ สับเต็มข้อล่อเต็มแข้งมาอีกหนึ่งตัวครับ โอ้โหสะใจจริงครับเต็มปากครับเต็มปาก ตัวนี้เต็มปากครับต้องฝากไว้ด้วยครับหัวเชื้อคุยครับชุดละ80 บาท ใครไม่เคยลองต้องลองครับ ได้มาอีกหนึ่งตัวครับโอ้โห แสงเข้าทุ่นพอดีครับถ่ายไม่เห็นนะครับ ได้มาอีกหนึ่งตัวครับ นี่ครับ เกี่ยวก้ามมาอีกแล้วครับวันนี้ครับโอ้โห นี่ครับ เกี่ยวก้ามมาอีกหนึ่งตัวแล้วครับวันนี้กุ้งไม่กินครับติดกระจังหน้าติดก้ามติดปีมาเราก็ได้ตัวครับ นี่คือเทคนิคครับ ถ้าเราฝึกบ่อยๆเราจะสามารถ จัดการกับกุ้งได้ทุกรูปแบบครับนี่ครับเล่นที่ขอบบ่อ เราก็ต้องใช้เทคนิคในการดีดครับ เทคนิคในการดีดก็คือคันของเรายาวครับ ผมควรที่จะเปลี่ยนเป็นคันสั้นแต่เนื่องจากผมใช้คันนี้แล้วครับ ขี้เกียจวัดน้ำใหม่ครับ เราจับข้อที่2นะครับ จับข้อที่2กดลงมาครับ แล้วก็ขยับให้สายตึง พอทุ่นมันจมลงไปเราก็ปล่อยให้ power lift ของคันมันเด้ง มันก็ดีดติดตัวกุ้งครับเหมือนกับการที่เราวัดกุ้งครับ แต่ตัวเมื่อสักครู่นี้กุ้งปล่อยครับเลยไม่ได้โชว์สเต็ปในการดีดเลยครับ โอ้ว่าจะโชว์สเต็ปในการดีดกุ้งซะหน่อยนะครับ ทำไมต้องจับที่ข้อที่2ครับข้อปลายมันอ่อนครับมันอ่อนครับเราจับที่ข้อที่2ทำให้สายตึงปล่อยข้อที่2มันก็ดีดได้เหมือนกันครับส่วนใหญ่ที่ผมเห็นจะ ดีดจะจับที่ปลายกันครับแต่ปัญหาก็คือ ผมเคยเจอดีดแล้วมันหักคามือเลยครับ ผมเลยคิดวิธีว่ามาจับข้อที่2ดีกว่าครับ นี่ครับผลงานวันนี้ครับ โอ้โห 7 ขีดกว่าครับ ชั่วโมงเดียวครับ ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นครับ เอามาทำข้าวผัดกุ้งแล้วก็กุ้งราดซอสมะขามนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กด Subscribe เยอะนะครับ สนใจสินค้าครูเอโทร 095 669 2971 และสามารถแอดไลน์ได้ที่เบอร์เดียวกันนี้เลยครับ และนี่เป็นช่องทาง Facebook สามารถติดต่อผมได้เลยครับ เขมชาติ ดวงมณี คนเดียวกันกับครูเอครับ นี่ครับเป็นช่อง YouTube ที่ผมลง YouTube ให้กับสมาชิกได้ดูครับ กดถูกใจเยอะๆนะครับ จะได้ติดตามคลิปที่ผมลงใหม่ทุกคลิป สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ